ซินเดอเรลล่านั่งอยู่ในห้องโถงใหญ่กลิ่นดอกไม้หอมฟุ้งแต่กลับทำให้เธอรู้สึกอึดอัด แสงจากโคมระย้าส่องลงบนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ เสียงดนตรีอ่อนหวานดังคลอแต่หัวใจเธอกระแทกหนักราวกับกลองรบ เจ้าสาวในชุดขาวถูกบังคับให้ยืนเคียงข้างชายหนุ่มที่นอนหมดสติบนเก้าอี้หรู ผิวเขาซีดขาวราวกับหิมะที่ไม่เคยละลาย ริมฝีปากบางแทบไม่ขยับหายใจแผ่วจนแทบมองไม่เห็น ทุกคนรอบตัวปรบมือเหมือนเป็นพิธีสมบูรณ์ แต่เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกกักขังในฝันร้าย สายตาแขกทุกคู่จับจ้องราวกับต้องการพิสูจน์ว่าเธอจะหลบหนีหรือไม่ กลิ่นธูปจากมุมห้องผสมกับกลิ่นน้ำหอมแรงเกินไปทำให้เธอเวียนหัวมือเย็นเฉียบจนสั่น เสียงกระซิบดังขึ้นจากกลุ่มญาติผู้ชาย มีคนพูดว่าเขาไม่เพียงหล่อแต่ยังรวยเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ หัวใจของเธอกระตุกแรง สายตาเหลือบไปเห็นนิ้วของเขาที่แนบอยู่กับชุดเจ้าบ่าวขยับเล็กน้อย เลือดสีแดงสดเริ่มซึมออกมาจากขอบแขนเสื้ออย่างเงียบงัน เธอแทบหยุดหายใจ เสียงปรบมือยังคงดังแต่ในหูเธอมีเพียงเสียงก้องของความกลัว บรรยากาศรอบตัวกลับหนาวเย็นลงราวกับมีเงาลึกลับปกคลุมทั้งห้อง คุณอยากให้ฉันดำเนินเรื่องต่อไปจนถึงจุดที่ตอนจบช็อกเลยหรือค่อยๆสร้างความตึงเครียดไปทีละชั้นก่อนถึงตอนจบครับ เลือดหยดลงบนพื้นหินอ่อนเป็นรอยเล็กๆแดงเข้ม แขกหลายคนไม่ทันสังเกตยังคงยิ้มและปรบมือ แต่สายตาของซินเดอเรลล่าจับจ้องที่มือของชายหนุ่มเพียงจุดเดียว เธอหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก ขาของเธอสั่นแต่ไม่อาจขยับไปไหน ทันใดนั้นนิ้วมือเขากระตุกอีกครั้ง ดวงตาที่ปิดสนิทค่อยๆเปิดขึ้น แสงไฟจากโคมระย้าสะท้อนเข้ากับดวงตาคมเข้มที่เพ่งตรงมาหาเธอ ร่างกายเธอแข็งค้าง เสียงดนตรีหยุดกระทันหันเหมือนมีใครปิดมัน ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วทั้งห้อง แขกทุกคนค่อยๆหันไปมอง เสียงลมหายใจของชายหนุ่มดังขึ้นอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ คือรอยยิ้มบางที่ปรากฏบนใบหน้าซีดขาวของเขา เขามองตรงมาที่เธอ ริมฝีปากขยับเอ่ยถ้อยคำแผ่วเบาที่มีเพียงเธอได้ยิน คำพูดนั้นทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ราวกับความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าผู้คนทั้งห้อง เจ้าหนีไปไหนไม่ได้ เสียงทุ้มต่ำหลุดจากริมฝีปากเขา สายตาคมกริบตอกลึกเข้าไปในจิตใจของเธอ เหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นแต่พันธนาการเธอไว้ ซินเดอเรลล่าตัวแข็งหัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด เธอพยายามหันไปมองรอบห้องเพื่อหาทางออก แต่ประตูทุกบานถูกปิดสนิท เงาร่างของแขกในงานยืนเรียงรายเหมือนกำแพงมนุษย์ กลิ่นคาวเลือดลอยแรงขึ้น หยดสีแดงบนพื้นขยายวงกว้าง ใครบางคนเพิ่งสังเกตเห็นร้องเสียงหลง แต่เสียงถูกกลืนหายไปอย่างประหลาด ชายหนุ่มเย็นกายลุกขึ้นจากเก้าอี้ ช้าแต่มั่นคงราวกับไม่ใช่คนที่เพิ่งหมดสติ แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบไหวเหมือนกำลังสั่นคลอนด้วยพลังบางอย่าง เขายื่นมือเปื้อนเลือดมาจับแขนเธอ สัมผัสนั้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง เธอสะดุ้งจนแทบกรีดร้องแต่เสียงไม่ออกจากลำคอ ทุกคนรอบตัวจ้องมองแต่ไม่มีใครขยับเข้ามาช่วย ริมฝีปากเขาโค้งยิ้มอีกครั้ง และสิ่งที่เธอได้ยินต่อจากนั้นทำให้เลือดในกายหยุดไหล เป็นความลับที่ไม่เคยมีใครบอกมาก่อน ความจริงที่อธิบายว่าทำไมเธอจึงถูกบังคับให้แต่งงานกับเขา เจ้าเกิดมาเพื่อข้าเพียงคนเดียว เสียงของเขาเย็นเยียบแต่หนักแน่น ดวงตาทั้งสองเป็นประกายราวกับมีไฟลุกโชนจากข้างใน ซินเดอเรลลาสั่นสะท้านความกลัวไหลเวียนไปทั่วร่าง เธอพยายามดึงแขนออกแต่แรงเขามากเกินไป มือของเขาบีบแน่นจนผิวเธอช้ำเป็นรอยม่วง เสียงหายใจรอบห้องยังดังอยู่แต่ทุกคนเงียบสนิท ไม่มีใครก้าวออกมาขัดขวาง แสงจากโคมระย้าลดลงทีละน้อย เงามืดคืบคลานเข้ามาเหมือนผ้าม่านดำ กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นดอกไม้จนกลายเป็นกลิ่นแปลกพิกลทำให้เธอแทบอาเจียน ชายหนุ่มก้มลงกระซิบใกล้หู เสียงชัดเจนแต่เบาจนขนลุก เจ้าไม่ใช่เจ้าสาวแต่เป็นพันธสัญญาที่เลือกไว้แล้ว หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ความทรงจำเลือนรางบางอย่างผุดขึ้นในหัว ภาพเงาผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้กลางความมืด เสียงสวดแผ่วเบาที่เธอจำไม่ได้ว่ามาจากที่ใด รอยยิ้มบนใบหน้าชายหนุ่มกว้างขึ้น เขาเอื้อมมืออีกข้างมาลูบแก้มเธอเบาๆ แล้วพูดถ้อยคำที่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่งทันที เจ้าคือกุญแจที่จะปลุกทุกสิ่งที่ถูกผนึกเอาไว้ ดวงตาของซินเดอเรลลาขยายกว้าง ลมหายใจขาดห้วงร่างกายชาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น คำพูดนั้นดังก้องในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า กุญแจที่จะปลุกสิ่งที่ถูกผนึก พื้นหินอ่อนใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือน เสียงแตกดังกรอบแกรบรอยร้าววิ่งไล่ไปทั่วโถง แขกหลายคนกรีดร้องแต่กลับไม่อาจขยับหนี ร่างของพวกเขาราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ โคมระย้าสั่นแรงจนเศษแก้วร่วงหล่น แสงไฟกระพริบถี่เหมือนหัวใจที่กำลังจะหยุดเต้น กลิ่นคาวเลือดลอยหนาแน่นขึ้นทุกวินาที ชายหนุ่มบีบมือเธอแน่นขึ้น ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มราวกับเปลวไฟ เสียงหัวเราะต่ำแผ่วเบาหลุดจากริมฝีปาก ถึงเวลาแล้วทุกคนจะได้เห็นของจริง ทันใดนั้นพื้นตรงกลางห้องแตกออก ลมแรงพุ่งขึ้นมาจากความมืดลึกด้านล่าง เสียงคล้ายคำสาปโบราณดังสะท้อนก้องไปทั่วโถง ผสมกับเสียงร้องโหยหวนของแขกที่ตื่นตระหนก ซินเดอเรลลาถูกกระชากให้ยืนอยู่ริมรอยแยก ความมืดเบื้องล่างดูดกลืนสายตาของเธอ ความหนาวเย็นพัดทะลุเข้ามาจนกระดูกสั่น และในเงามืดนั้นมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวช้าๆคืบคลานขึ้นมา คุณอยากให้สิ่งที่ถูกผนึกนั้นออกมาเป็นบางอย่างเหนือธรรมชาติเช่นปีศาจหรือเป็นความจริงอันน่าตกใจที่เกี่ยวพันกับครอบครัวของเธอครับ เงามืดเบื้องล่างค่อยๆแปรเปลี่ยน กลายเป็นร่างสูงใหญ่ที่คลานออกมาจากรอยแยก เสียงเล็บยาวขูดกับหินอ่อนดังแหลมบาดหู ดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่งลุกวาบกลางความมืด ซินเดอเรลลาหายใจไม่ทั่วท้อง เธอรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลผ่านผิวหนังเหมือนถูกจุ่มลงในน้ำแข็ง หัวใจเต้นแรงแต่ร่างกลับแข็งค้าง สายตาของเธอไม่อาจละไปจากเงานั้น ชายหนุ่มยืนตรงข้างเธอรอยยิ้มยังไม่จางหาย เขาเอื้อมมือไปชี้ลงไปยังร่างปีศาจ เสียงพูดชัดถ้อยแต่กดต่ำจนห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน นี่คือสิ่งที่ครอบครัวเจ้าปิดบังไว้เจ้าเกิดมาเพื่อปลดปล่อยมัน แขกหลายคนกรีดร้องล้มลงกับพื้น บางคนพยายามวิ่งหนีแต่ประตูทุกบานถูกปิดตาย เพดานสูงสะท้อนเสียงร้องระงมกลับมาหนักหน่วงกว่าเดิม ร่างปีศาจโผล่ขึ้นมาจนเต็มความสูง ผิวเป็นสีเทาหยาบกร้านปากเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลม มันสูดลมหายใจแรงจนเทียนทุกเล่มดับมืด ความมืดหนาทึบกลืนกินห้องทั้งห้องในทันที ซินเดอเรลล่ารู้สึกมือของชายหนุ่มกดแน่นยิ่งขึ้น เสียงเขากระซิบที่ข้างหู เมื่อผนึกถูกเปิดเจ้าคือเจ้าสาวของมัน ซินเดอเรลล่าตัวแข็งหัวใจร่วงหล่นเหมือนถูกดึงออกจากอก คำพูดนั้นสะท้อนก้องในหัวจนหูอื้อ เธอส่ายหน้าน้ำตาเอ่อคลอแต่ไม่อาจเปล่งเสียงออกมา ร่างปีศาจโน้มตัวลง ดวงตาดำสนิทสองคู่จ้องตรงมาที่เธอ ลมหายใจของมันร้อนจัดแผดเผาผิวหน้า กลิ่นเหม็นสาบเหมือนซากสัตว์เน่ากระคลุ้งจนแทบขาดใจ แขกในงานบางคนล้มหมดสติ บางคนกรีดร้องจนเสียงแหบแห้ง แต่ไม่มีใครหลุดออกจากห้องได้ ราวกับกำแพงที่มองไม่เห็นกับทุกคนไว้ ชายหนุ่มหัวเราะเบา เสียงหัวเราะก้องสะท้อนกับผนังสูง เขาโน้มตัวมากระซิบอีกครั้ง สายเลือดของเจ้าคือประตูเดียวที่มันรอคอย ทันใดนั้นเลือดจากมือของเธอเริ่มไหลออกมาเอง เส้นเลือดใต้ผิวสว่างวาบเหมือนเปลวไฟสีแดง ปีศาจคำรามก้องสะท้อนจนโถงสั่นสะเทือน มันยื่นกรงเล็บยักย้ายเข้าหาเธออย่างช้าๆ ซินเดอเรลลาหายใจแรง หัวใจเธอเต้นกระหน่ำ และในวินาทีนั้นเองเธอเห็นบางสิ่งปรากฏขึ้นข้างหลังปีศาจ เงาลึกลับอีกเงาหนึ่งกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างเงียบงัน เงาลึกลับนั้นสูงโปร่ง ก้าวออกมาจากความมืดราวกับถูกปลุกให้ตื่น เส้นผมยาวพลิ้วไหวเหมือนหมอกดำ แววตาเยือกเย็นทิ่มแทงตรงไปที่ซินเดอเรลล่า เสียงของมันแผ่วเบาแต่ก้องชัดในหัวทุกคน สายเลือดนี้มิได้เป็นของปีศาจแต่เป็นของข้า ปีศาจคำรามลั่นกรงเล็บมหึมาแกว่งไปมา พื้นหินอ่อนแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆลมแรงหมุนวนจนผ้าม่านปลิวสะบัด แขกในงานร้องกรีดเสียงดังไม่หยุด ชายหนุ่มที่จับแขนเธอก้าวถอยเล็กน้อย ใบหน้าที่มั่นใจกลับฉายแววสั่นไหว เขามองเงานั้นด้วยสายตาเกลียดชัง ก่อนกัดฟันเอ่ยเสียงต่ำ เจ้ามาช้าเกินไป เงาปริศนายิ้มมุมปาก แสงสว่างอุ่นสีทองส่องออกมาจากร่างทำให้ความมืดรอบห้องสั่นสะท้าน และในชั่วพริบตาซินเดอเรลล่ารู้สึกว่ามือเธอเป็นอิสระ เลือดที่ไหลหยุดนิ่ง ร่างเธอสั่นสะท้านแต่สัมผัสเย็นจากชายหนุ่มหายไป เธอหอบหายใจมองเงานั้นอย่างสิ้นหวังและหวาดหวั่น และในวินาทีเดียวกันเงานั้นหันกลับมามองเธอ สายตาเต็มไปด้วยความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน สายตานั้นทั้งอบอุ่นและโหดร้ายในเวลาเดียวกัน ซินเดอเรลล่ารู้สึกเหมือนร่างกายถูกถอดเปลือยต่อหน้าความจริง เงาปริศนาเอ่ยเสียงชัดเจน เจ้าไม่ใช่เจ้าสาวของปีศาจและไม่ใช่ของมันด้วย เสียงในโถงเงียบกริบทุกคนหยุดหายใจ แม้แต่ปีศาจร่างยักษ์ย้ายยังชะงักกรงเล็บ ดวงตาดำสนิทหันไปมองเงานั้นราวกับจดจำได้ ชายหนุ่มกัดฟันดวงตาแดงฉานสั่นระริก เขาก้าวเข้ามาข้างหน้ารอยยิ้มกลับคืน นางคือกุญแจนางเป็นของข้าผู้ใดก็แย่งไปไม่ได้ เงาปริศนาก้าวเข้ามาอีกก้าว พื้นหินที่แตกเริ่มประสานกลับราวกับถอยคืนเวลา แสงทองส่องให้เห็นร่างชัดเจนขึ้น และซินเดอเรลล่าถึงกับตัวชาเมื่อเห็นโครงหน้า มันคือใบหน้าของเธอเอง เหมือนถูกสะท้อนจากกระจกแต่ดวงตาแข็งกร้าวและทรงพลัง เสียงสะท้อนออกมาจากริมฝีปากนั้นอีกครั้ง ข้าคืออีกครึ่งหนึ่งของเจ้าผู้ถูกผนึกเอาไว้ ซินเดอเรลล่าหัวใจเต้นแรง ความมืดรอบห้องปั่นป่วนเหมือนกำลังแย่งชิง ปีศาจคำรามก้องสะเทือนผนัง ชายหนุ่มบีบกำปั้นแน่นจนเลือดหยด และเงาที่เหมือนเธอก้าวเข้ามาใกล้จนเกือบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเธอ ซินเดอเรลล่าถอยหลังไปหนึ่งก้าว แผ่นหลังชนเข้ากับเสาเย็นเยียบ สายตาไม่อาจละไปจากเงาที่เหมือนตัวเอง เงานั้นยื่นมือออกมา ฝ่ามือเรืองแสงสีทองอุ่น ตรงข้ามกับมือของชายหนุ่มที่ชุ่มเลือดและเย็นเฉียบ เสียงสั่นสะเทือนของปีศาจดังรุนแรงขึ้น เพดานสูงส่งเสียงครืนราวจะถล่มลงมา แขกหลายคนล้มลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากด้วยความหวาดกลัว กลิ่นควันดำและเลือดปะปนกันจนแทบหายใจไม่ออก ชายหนุ่มตะโกนเสียงต่ำ อย่าแตะต้องนาง นางเป็นของข้า ดวงตาสีแดงฉานวาวโรจน์จนห้องทั้งห้องมืดลงอีกครั้ง แต่เงาที่เป็นเหมือนเธอยังคงสงบนิ่ง เสียงแผ่วเบาแต่ก้องกังวานดังขึ้น เจ้ามีสิทธิ์เลือกซินเดอเรลล่าจะอยู่กับความมืดหรือหลอมรวมกับข้าแล้วตื่นสู่ความจริง มือทั้งสองอยู่ตรงหน้าเธอ หนึ่งมือเต็มไปด้วยเลือดและความหนาวเย็น อีกมือเปล่งประกายด้วยแสงทองอบอุ่น หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบแตก ความเงียบกดทับทั้งโถงใหญ่ ทุกสิ่งหยุดนิ่งราวกับโลกทั้งใบกำลังรอการตัดสินใจของเธอ ซินเดอเรลลาหลับตาลงชั่วขณะ เสียงหัวใจของเธอดังก้องชัดเจนยิ่งกว่าความโกลาหลรอบตัว เมื่อเปลือกตาเปิดขึ้นอีกครั้ง เธอค่อยๆยื่นมือไปทางแสงทอง ทันทีที่ปลายนิ้วแตะกับเงาที่เป็นตัวเธอเอง ร่างทั้งสองหลอมรวมเข้าด้วยกันแสงเจิดจ้าแผ่กระจายไปทั่วห้อง ความมืดที่ปกคลุมสันสถานก่อนแตกสลายหายวับไปเหมือนเถ้าธุลี ปีศาจคำรามครั้งสุดท้ายเสียงสะท้อนดังก้องจนแผ่นดินสั่น แต่ร่างยักษ์ย้ายของมันถูกดูดกลับลงสู่รอยแยกที่ปิดลงช้าๆ เหลือเพียงความเงียบสงบอันน่าพิศวง ชายหนุ่มทรุดตัวลงกับพื้น แสงแดงในดวงตาค่อยๆจางหาย เขาเงยหน้ามองซินเดอเรลลาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากขยับเอื้อนคำสุดท้ายที่แทบไม่ได้ยิน เจ้าเป็นอิสระแล้ว โคมระย้าที่ดับมืดกลับส่องสว่างอีกครั้ง ห้องโถงที่เคยหนาวเย็นกลับอบอุ่นด้วยแสงสีทอง แขกที่ถูกตรึงต่างค่อยๆฟื้นคืนสติราวกับตื่นจากฝันร้าย ซินเดอเรลลายืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง น้ำตาไหลอาบแก้มแต่หัวใจกลับรู้สึกเบาสบายเป็นครั้งแรก เธอเงยหน้ามองเพดานสูง แสงสุดท้ายที่เหลือจากการหลอมรวมยังส่องประกายอ่อนโยน ไม่ใช่เจ้าสาวของปีศาจ ไม่ใช่พันธสัญญาที่ถูกบังคับ แต่เป็นเธอเองที่เลือกเส้นทางและปลดปล่อยชะตากรรมของตน และเมื่อก้าวออกจากโถงใหญ่ สายลมภายนอกพัดเข้ามาอ่อนโยน ราวกับโลกทั้งใบกำลังต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ของเธอ